หัวใจนะมันใส่จะเวท
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้มาอยู่กับผมซ้งบอยกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ซ้งไม่อยู่กับเกม Fortune Tree นะหรือสล็อตต้นไม้นะเป็นเกมมาใหม่จากค่าย PG ทุกคนนะโอ้โหตอนนี้ลืมไปเลยว่าจะแคปคอมเมนต์นะให้มาทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับลืมอันนี้ลืมไปด้วยนะขอโทษด้วยนะผม เดี๋ยวงั้นเดี๋ยววันนี้มาเล่นตามที่คิดที่อยากจะเล่นก่อนแล้วนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยเข้ามาเสียงก็ดังๆเหมือนเดิมนะทุกคนหูจะดับมาชอบลืมปรับเสียงตลอดเวลา ก็โอเคผมวันนี้มากับทุน 5,000 ครับขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วเช็คหมุน โอ้โหเรามาตั้ง 5,000 เลยนะเว้ย bet ร้อย bet ร้อย bet ร้อยนี่เยอะไปเปล่า bet 50กันทุกคน 10% ของทุนแล้วกันนะครับจัดไป10 รอบ ก่อนซื้อ feature นะทุกคนนะ ก่อนที่จะซื้อ feature นะครับ คู่ไหลแล้ว combo มาสวย220โอ้ หมุนนั่นวันนี้นะวันนี้นะ อ่ะสวย ตัวสุดท้าย หูขาดทุนไป200ทุกคนเช็ค30 รอบผมไปไหลกันไปยาวๆฮะ อ่ะ เดี๋ยวจันเนี่ยเดี๋ยวได้ซื้อ feature เนี้ยรอบนี้ก็เอาทุนเข้ามาเยอะแล้วกะเอา มาซื้อ feature เยอะๆเลยนะทุกคนนะ กะบูวันนี้มาสายบูนะครับขออนุญาตบู1 วันนะ ทุนน้อยแม่งซื้อ feature ไม่สะใจนะจ๊ะ ลองปั่นกันนะเผื่อเข้าเองนะจะได้ประหยัดไป โอ้โหหายไปแล้ว1,000หายไปแล้ว1,000ครับทุกคนตอนนี้ <laughs> โอ้ เอามา โอ้ ผมว่าดวงเราเดี๋ยวถ้าซื้อ feature ตอนนี้โอ้โห3,700หมดแล้วเนี่ย ต้องลดเนี่ยวะ เหลือ700เหรอ นี่10 บาทนะ1,000ป่ะ อ่ะดอกนี้ดู1,500ทุกคน มาครับผม feature เหมือนเดิมครับ5 ตัวอะไรเพิ่มเข้ามาในช่องนะแล้ว reset การหมุนของเรามี3 รอบเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่ะง่ายๆจัดมา อย่างเงี้ยมันก็จะหมดถ้ารอบนี้ยังไม่มีตัวอะไรมาคือผมเจ๊งเลยนะ ผมเจ๊งเลยนะเอาซองแดงกับคูณ4สวยครับผมซองแดงจะสุ่มจะเพิ่มตัวคูณนะทุกคนเนี่ยจะเพิ่มตัวคูณได้แค่รอบเดียวนะครับ ในรอบถัดไปนะ แต่ถ้ารวม3ซองแดงจะได้ซองเหลือง1ซองนะครับซองเหลืองคือเพิ่มตัวคูณทุกรอบนะรอบนี้โอ้โหคูณ1มาผมนึกว่าไม่มาละ นึกว่าเจ๊งแล้วครับวันนี้ โหรอบนี้เกลือแน่ว่ะดูทรง ซองแดงสวยครับสองซองแดงครับเนี่ยเอาเพิ่มตัวคูณนะทุกตัวนะคนนะ อ่ะถ้ามาซองแดงมาอันนี้คือได้ซองเหลืองนะครับ ทำไมมันเสียวจังวะวันนี้ เราซื้อไป1,500สวยซองแดงมานะครับเนี่ยแหละตัวช้ำๆสวยครับผมนะ ต่อไปนี้คือทุกครั้งที่ผ่าน turn นะครับผมตัวเหลืองอ่ะจะเพิ่มคูณเห็นปะ เราจะเอาผลรวมของตัวคูณทั้งหมดมารวมกันนะผมแล้วก็คูณแบบ20 บาทสวยครับผมซองเหลืองมาแล้ว เสมอ ผมว่าไหลยาวแล้วอ่ะ เอ้ยซองแดงเข้าอีกสวย บอกแล้วต้องมาอัดฟีเจอร์นะเกมนี้ผมว่าฟีเจอร์แม่งตึงนะ เราซื้อไปเท่าไหร่1,500นะไม่รู้ว่าคุ้มยังวะ คูณ10ได้200อ่ะ200 200 400ตีอันนี้ตีไปเฉยนะ200 400 600 800 1,000อ๋อน่าจะพอแล้วครับ น่าจะรอดทุนแล้วตอนนี้ ที่เหลือคือหากำไรละ เนี่ยกำไรคือเราถ้าเรารอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ให้ซองเหลืองเขาเพิ่มตัวคูณเนาะ กำไรมาแน่นอนอ้อซองแดงเข้าอีกสวยอีกซองแดงถึงจะมี3ซองเหลืองนะทุกคน3ซองเหลืองนี้ตึงๆเลยนะ เออสวย โห20คูณ20นี่ก็เท่าไหร่400แล้วนะดอกช่องเดียว400นะช่องนี้400 800โอ้เกินละกำไรนะครับกำไร 4-5 พันละตอนนี้ ตอนนี้รวมกัน 3-4-5 พันอะ ตัวเลขมันเยอะจัดนะ มาครับผมเหลือรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายยังต่อชีวิตเราได้ปะ รอบสุดท้ายขอต่อชีวิตหน่อยต่อชีวิตคูณ4สวยครับผมไหลยาวๆ เออจะคูณ30แล้วอ่ะดูดิ เยอะนะ ช่องเดียวก็600อ่ะ อ๋อขอซองแดงอีกอันได้ป่าวะ ตอนนี้คือคูณ30มาแน่นอนครับผมช่องหนึ่งละ แล้วเหลืออีก2ตานะได้คูณ4นะโอ้โหเกิน30หลายช่องเลย ช่องละ600แล้วตอนเนี้ย600อ่ะ600 600 1,200แล้วอ่ะ โอ้โหหมดละ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่ากำไรหน่อๆละ กำไรไปหน่อๆแล้วตอนนี้ อ๋อ เนี่ย343คูณ20ครับผมจัดไป6,860ทุกคนนี่ โอ้โหตึงๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเมื่อกี้เราเป็น50 3,700จัดไปอีก5,000ลุ้นต่อเลยนะคันไม้คันมือละ คันไม้คันมือละ โอ้โห3ตัวหมุน มาแค่3ช่อง ผมเคยนะเว้ยเคยแบบ3รอบไม่ได้เลยนะแล้วก็ไปเฉยๆเลยนะคือโคตรเซ็ง โอ้ยซองเหลืองเข้าแต่แรกครับ ผมว่าถ้าซองเหลืองเข้าแต่แรกอ่ะโคตรเยี่ยมอันนี้จริง มา โอ้โหซองเหลืองเข้าแต่แรกนี่ถือว่าเยี่ยมเลย อย่าหมดอย่าหมดโอ้เนี่ยไง อันนี้คือความเกลือครับทุกคนดูดิ โอ้โหอุตส่าห์ได้ซองเหลืองตอนแรกไอ้บ้าอุตส่าห์อวดไป1,300โอ้หายไป2,000กว่าขออีกรอบแล้วกันทุกคน ขออีกรอบขออีกรอบ โอ้ โอ้เหลือ2,700เลยอ่ะเฮ้ยซองเหลืองซองแดงสวย สวยสวยสวยลูกสวย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย จ้าแดงโอ้โหแดงมาสวยครับอีกแดงหนึ่งอีกแดงหนึ่ง อีกแดงหนึ่งได้หนึ่งเหลืองครับผม ขออีกแดงหนึ่ง คูณหนึ่งมา ก็เบื่อมานานตอนไอ้ซองเหลืองแม่งแจกมาเนี่ย โอ้โหคูณสามสวยครับ โอ้โห3,700เมื่อกี้ไปละ3,700ได้คืน1,300ทุกคนอุตส่าห์ทองเหลืองมาอุตส่าห์ดีใจนะ โอ้โหไม่มีตัวไหนมาเพิ่มช่องให้เรานะครับ แต่เกมนี้ฟีเจอร์นานนิดนึงนะ แต่สะใจแน่นอนรับรอง โอ้โหโอ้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  โอ้โหไอ้น้องนะ ได้ปะวะได้อยู่นี่ไง18มาละทองเหลือง นี่ครับคูณทีละสองนะต่อไปนี้ถ้าเราผ่านหนึ่งเธอเราจะเพิ่มคูณทีละสองนะครับผม เรียกเลยนะผมเอ้ยทองเหลืองเข้า โหทองเหลืองประมาณสักสามสักสี่นี้กำลังเจ๋วเลยนะ อันนี้ก็ปล่อยแม่งไหลอย่างเดียว เอ้ยทองเหลือง โหไอ้เหี้ยซื้อเท่าไหร่วะ3,700ถ้ารอบนี้ยังไม่มานะ คูณสองเข้าสวย ไม่งั้นนะผมว่าขาดทุนอยู่นิดๆหน่อยๆอะดูทรงนะครับเมื่อกี้50 1,000อะช่องละพันอะ อันนี้พันนี้ตีพัน 2,000 3,000เฮ้ยกำไรอยู่ ตอนนี้เรากำไรอยู่กำไรแล้วครับผม จะขอแบบหมื่นแล้วกันกำไรหมื่นอะสวยแดงเข้าเพิ่มไปอีกหนึ่ง โอ้รอบนี้เข้าคูณ30เร็วนะ30มาละตัวนึงครับผมทุกคน31แล้วด้วย โอ้ใครเคยได้ต้นไม้เต็มช่องมาคอมเมนต์ได้นะผม อึ๊บ เหลือรอบสุดท้าย ดูส่งแล้วเกมรอบนี้แน่เลยเพราะคูณเราเยอะแล้วนะ เพราะคูณเราเยอะนะทุกคน ว่าแล้วเกมจริงนะ กำไรครับกำไร อย่าลืมนะโอ้โหคูณน้อยกว่าเมื่อกี้แต่คือเราคูณ50นะเป็น50อะ 15,000ครับผม 15,200คือเมื่อกี้เรา bet 20มันคูณ300กว่ามันก็ได้ประมาณ 8,000ใช่ไหมที่เราได้อะ โอ้โหวันนี้พกมา5,000บวกเอา 17,000 18,000ตีได้ 18,000อะ 18,000กำไรมา 13,000ทุกคนแป๊บเดียวนะผม ก็โอเคผมวันนี้ก็ง่ายๆพูดติดเลย ก็โอเคครับผมยังไงวันนี้ต้องบอกอนุญาตฝาก Fortune Tree ไว้ด้วยนะผมนะเป็นเกมสล็อตมาใหม่จากค่าย pg นะวันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับหรืออยากเห็น step bet แบบไหนอะแนะนำกันได้บางทีผมก็นึกไม่ออกนะ bet ตามใจฉันครับตอนนี้นะก็โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมไม่เจอซ้งบอยได้บัลหลังสำหรับวันนี้ซ้งบอยเดี๋ยวนี้ลาไปนะผมสวัสดีครับ
หัวใจนะมันใส่ตะเวท อ่ะซ้อนอ่ะอาเซียมา เตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะเอซี ไปไปไป